แต่กี้นี้แม่งอย่างกับหนังอินเดีย
อุ้ยกระสุน เอ เค เยอะจังเก็บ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 
ตุนเขียวเยอะเลยตรงเนี้ย
ไม่ใช้ไม่ใช้อ้าวใช้ก็ได้อะใช้ใช้ก็ได้อะ
ไอ้โฮมโฮม
แล้วกาลูกตุนเขียวอยู่คนเยอะเลย
ไม่รู้เก็บละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตรงนี้ก็มี ดรอปเยอะจังวันนั้น
แต่บางตาตรงเนี้ย
หึ
อุ้ย
แป๊บหนึ่งนะตรงนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ดีไม่ชอบ
นึกว่าเมืองใหญ่
ก่อนสอง
เฮ้ยหมวกหมวกสองหมวกยังไม่มีเลยนี่หว่าวิ่งมาได้ไงล่ะนี้เนี่ย เงียบ
แม็กซี่สิบข้างบน
ทำไมเงียบจังวะมีมีเหรอกำลังไป
แม็กซี่สิบข้างบน
เอาเอาเอากำลังไปกำลังไปกำลังไป
อ่า
อ๋อหลังหลังเมื่อกี้นี่เดินพร้อมกับไมกูไม่เห็น ไหนวะข้างนอกเหรอ
อ่ะปะ ข้างในบ้านชั้นสอง
เดี๋ยวก๊อป อ๋อเจอแล้วโอเคไป
อยู่ขอบวงนะ ไอเนี่ยมึง ใช่ปะหมู่บ้านภาคหนึ่งอ่ะ มาเร็วมาเร็วบ้านเราหนึ่งอ่ะ
กำลังไป
รอด้วยพี่เนียว
พี่อย่าเป็นลังเอง
อยู่บ้านที่มาร์คใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่หลังหินนี่ไอ้หลังเขานี่มันเห็นแล้วนี่มันเห็นอ้ำแล้วอ้ำลงมา
มันไม่ยิงอ่ะ
ไม่ไม่ยิงไกลเกินอยู่ที่มาร์กอะ
ตาดีจังวะ
สองตีป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว คิดติ๊กเลยตัวหนึ่ง
อุ้ยหลายตีเลยอ่ะ
เออ
ขึ้นก่อนดีกว่าแอบแอบก่อนดีกว่าไม่ไม่ลงไม่ต้องมาตาม เล่นขอบวงก็ได้เล่นขอบวง
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ดาววะ
เอ้า
วิดีโอมาเลยมัน
ทำไมปืนยิงไม่ออกอ่ะ
ยิงไปโดนสองนัดไม่ดาวอ่ะพี่
ปืนยิงไม่ออกเดี๋ยวผมทิ้งปืนเก็บใหม่ก่อนที่ยิงไม่ออกคืออะไรวะ เฮ้ยเอ้ยเลยหัวอีกแล้ว ทำหลบเลยอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงนี้เสื้อเขียว เฮียยิงไม่โดน
พี่นิวยิงไหนอะ
หัวทางนู้นไง
ก็ผมยิงไม่โดนว่ะ มี
ทางเดิมนั่นแหละ
มีใครเห็นตรงนี้ไหม เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เห็นเห็น
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีใครเห็นตรงมาร์คฟ้าไหม
เห็น อ๋อไม่เห็นไม่เห็น
ยิงไม่ได้ว่ะเห็น
มีคนเหรอ
เออโอ้โหยิงไม่โดนสามรอบแล้ว เฮ้ยมันมันวิ่งออกวิ่งออกขวาครับสองตัว วิ่งออกขวาแล้วขวาขวา mark ไปแก เอาไปว่า กูยิงไม่โดนแล้วกันนะตามนั้น มันวิ่งมันยิ่งมาเจอใครไม่รู้เนี่ยมันมายิงใครอยู่เนี่ย ตีไม่แกมันเพิ่งไปเจออีกตีหนึ่ง
หลายตีอะ
เฮ้ยมันอ้อมขวาเข้าหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันอยู่ อยู่แถวอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ มันค่อยๆวิ่งมา
หลังว่ะหลังว่ะหลังว่ะ มอไซค์มอไซ
ไม่
ทางมาเหรอ
ค์เห็นปะเออ
มีเหรอไม่อ้าวโอเคกูไม่เห็น
โอเคโอเค เข้าหัวครับเลย
ป่าสโมกปิดแม่งสโมกมีแปดลูกกอล์ฟไม่ต้องห่วงเยอะจัด
มันไหนไหมครับ
ไอ้ภูเขาที่เราเล่นกันอะ
ไม่แล้วภูเขาตรงมาร์คผมมันไปไหนแล้ววะหาย
เนี่ย พี่นิวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นปะไม่เห็นแล้ว
ไหนวะ ไหนอะ อ๋อบนนู้นเลยเหรอไม่เห็นหรอก อุ้ย
ต่างที่กันหมดเลยนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว อืมกูยิงโดนก็เฮี้ยแล้วบอกเลยยิงไม่โดนหรอก
หลังด้วยแล้วหลังด้วย
เข้าหัว
ไม่แล้ว
มันก็หัวแตกไหม
แล้วไอ้ไอ้ที่ด้านขวาไปไหนแล้ววะตายแล้วเหรอยังดิ
ดูดูอ้ามอ้ามคอยดูดูไว้ อ้ามเป็นตาให้แล้วกัน
ดู ดูอยู่
ไอ้มีมอไซค์นะ
มอไซค์ไหนอีกวะไม่รู้เรื่อง
เจอเกาะนะ เจอหมวกเจอกองปะขอก่อนนะ
ไม่เห็น
ไปมอเตอร์ไซค์ก่อนสองคนอ่ะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ตีขวาไม่เห็น
ไม่ไม่งั้นไม่จะไม่รอดกันเลยนะ
ไปดิไปก่อนเลย ให้อ้ามไปกับพี่กันนะตามมา อ้ามไปกับพี่นิวอ่ะเดี๋ยวผมวิ่งขวา
ฮะมอไซค์นะอ่ะไปไปไป
อืมอืม
โคตรน่ากลัวเลยเฮ้ยมีปืนพกอยู่อย่าไปกลัว
เล่นตรงนี้ก่อนนะ
มันอยู่หลังเขาที่เราชอบเล่นกันอ่ะ จากจากบ้านที่เราลงอ่ะ
เฮ้ยด้านซ้ายว่ะ เมื่อกี้เห็นเห็นอยู่ตนอยู่เนินด้านซ้ายอ่ะไกลๆเลย เฮ้ยหมวก สวย เมื่อกี้เมื่อกี้มันเนินน่ะเนินเนินแถวเนินเนี้ย ไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะ
เชี่ย พึบเลย
ไม่แน่ใจว่าแถว แถวมาร์คสามอ่ะ
อะไรนะ
หน้าผมพึบเลยสัตว์เอ้ยอีกตีหนึ่ง
ได้ยิน
วิ่งแล้ววิ่งฉี่แล้ว
โอ้ คุณหกว่ะ
แต่ก็มักเลย
ฮะ
มักที่อยู่ไหน
นี่เหรอที่ที่ผมอยู่เหรอ
ไม่แล้วก็ไปไหนอ่ะ
มาร์คสามมีนะ
นี่มันอยู่ตรงนี้สองตีนะ
อ๋อ
ที่ผม mark อ่ะ
บนเขาบนเขา
มาร์คสามมีเดอร์ วิ่งอะไรเนี่ย เฮ้ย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 สะดุ้งว่ะสะดุ้งว่ะโดนว่ะโดนตัว
อย่าเป็น
เจอปะเจอปะ
ไม่เจอไม่เจอพี่โดนหลังบนพี่โดนหลังเขายิงอยู่
ไม่เจอ
โดนตีหนึ่ง
อุ้ยโหกูเล็งตั้งนานกูไปแล้ว
นี่ไงอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยที่ผม mark อ่ะ
เนี่ยตายตายตาย
ไม่น่าเล่น เอ็ม สองสี่ เลยเฮียเล็งตั้งนาน ก็ไหวไหม
วงก่อนอ้ำอ้ำวิ่งเข้าวงไป อ้ำวิ่งเข้าวง
มันเข้าวงแล้วมันเข้าวงแล้ว
ทัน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 ผมทันผมทันได้อยู่ถ้ามีใครไม่มีใครยิงสกิดอ่ะนะ
ไม่มันมันมีไงมันมีข้างในวงมันมีไง
เก็บปืนวิ่งแล้วจ้า พอเดผมมีสามอันก๊อปเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวให้สองถ้าเข้ามาได้อะนะ
วิ่งขวาไปเรื่อยนะวิ่งขวาไปเรื่อยได้อยู่
ก็ปิ้งหาผมได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะแบ่งยา
เนี่ยนะ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยจะถึงแล้ว
ขอผมขอยาน้ำกระปุกหนึ่งดิได้ first aid สองอันมา ยาน้ำกูไม่มีเลยสักอันอีบ้า มานี่มานี่เข้าเข้าเต็นท์มาเข้าเต็นท์มาเข้าเต็นท์เอ้ยยายาน้ำไม่ต้องละมีละมีละ อ่ะกอล์ฟ first aid เอาไปผมมีสามให้สองเลยทิ้งละเอาไป เดี๋ยวผมเก็บ smoke ก่อน
ป่ะ
ไป
ตัวแล้วนะสิบตัวแล้วนะ
อ้ำ อ้ำอ้ำขึ้นมา
เหลือเจ็ดตัวสุดท้ายอ่ะประมาณสองเตี้ย
ไป โอเคโอเค ไอตรงไอตรง mark สามตอนแรกยังยังยังไม่ตายนะยังอยู่
เนี่ยเรามาเล่นมาเล่นเนินเนี้ยตามพี่มาตามพี่มาแล้ววิ่งขวามาแล้วก็วิ่งตามรอยพี่มาเลย
มามาแล้ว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 
เล่นได้เล่นได้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมเล่นตรงนี้นะเล่นได้ไหมผมเล่นอย่างนี้นะ
น่าจะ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 ตลบหลังได้ มันอยู่ซ้ายกันหมดเลยอ่ะ
หลังไม่เข้าแล้วใช่ไหมเนี่ยโคตรน่ากลัว
น่าจะไม่มีแล้วมั้งสิบตัวเอง
ไม่หรอก
ไม่แน่แต่ว่านะ
<coughs> ผมดูขวาให้แล้วกันไม่รู้ดิ ไม่รู้ทำตัวมีประโยชน์หรือเปล่า
เนี่ยมันมันจะมันมันจะอยู่ตรงเนี้ยกันเยอะเลย พี่ว่ามันน่าจะวิ่งมาทางเรามั่งแหละเดี๋ยวรอวงเวไอ้ตุดนั่นนั่นไง มันไปขวาแล้วแสดงว่ามันมานี่แล้ว เดี๋ยวเอาซ้ายให้ขาดก่อน
ขวาไม่มีนะ ล่าสุด
เอเคเคอ้ำดูไว้
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าบ้านที่ที่ผมอยู่มีเปล่านะแต่บ้านไกลๆไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์บ้านเนี้ยบ้านตรงเนี้ยไม่มี เนี่ยบ้านตรง mark mark สามไม่มี
เว้ยเสือบิดต่ำอีก บินต่ำหน้ายิงอีกไอ้สัตว์
เอาเปล่ากระสุนเขียวมีสามร้อยช่วยปะ เฮ้ยก็คงไม่มีใครแอบอยู่ตรงบ้านหลังนี้หรอกมั้งอ้าว mark สามไม่มีก๊อฟร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมให้วิ่งเข้าแล้วกันผมอยู่ต่ออยู่ต่อ
เอ
ผมมีสองอย่างเลยตายพร้อมมันกับตายวงเนี่ย
อ้ำเล่นตรงนี้ได้ไหม อ้ำอ้ำเล่นตรงนี้ได้ไหม
ตรงไหนตรงไหน mark หนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
มั้งหนึ่งอ่ะเออ
วิ่งมาเลย วิ่งวิ่งอย่างงี้มันวิ่งอย่างงี้อ้ำ
มามา อ่ามาโอเคโอเค
เออ อ๋อในบ้านในบ้านในบ้านมีแต่แสดงว่าในบ้านยังมีอยู่
บ้านไหน
บ้านนั้นบ้านนั้นแหละบ้านตรงนั้นแหละช่วงบ้านตามหลังที่อยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อบ้านล่างใช่ไหม
ในวงอ่ะ ได้ยินเสียงไง น่ายิงจากทางนั้นแหละ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย นี่ไง
อ้ำโดนหลังพี่มาโดนโดนซ้ายพี่
เรียบร้อยหลัง
หลังมา
หลังไหนวะ
โอ้
เนี่ยหลังที่หันหน้าไปเนี่ย
โอเคโอเคมันต้องเขาเราต้องเจอเราต้องเจอ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าบ้านที่ mark mark สามที่ผมติ๊กไว้ไม่มีไม่มีเว้ยมันอยู่ข้างนอก มองแต่บ้าน
เอาไงพี่นิวรับหลังก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวรอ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 มัน เขาบนพี่บนพี่บนหัวพี่ สองหนึ่งห้านี่นี่ครับบนหัวพี่สองหนึ่งห้านี่หันมาดู
อ่าเอาละ
เนี่ย เออเออเออ
เชี่ยเอ้ย
เอา ต้องล้มแล้วนะเว้ย
เออเกือบล้ม
ไม่มีระเบิดเหรอปาไปดิ
วิ่งมาแล้ววิ่งมานี้แล้ว ขอบวงแล้ว
นี่ไอตัวหลังเราล่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละไอตัวนี้แหละเออ
อ๋อไอตัวนี้เหรอ
หน้าหน้าพี่ขอบวงเนี่ย เห็นปะ
โอ้ยน่าจะวิ่งอยู่
เอ็นเอ็น หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ
อุ้ย
ตายตายตาย บ้าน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 เยอะเลย
ก๊อปยิงได้อะ สวยก๊อปสวยเข้าเข้าเข้าไปสองเม็ด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ หน้าผมหน้าผมหน้าผมกระสอบ
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
อยู่
กระสอบซ้ายกระสอบซ้าย
อยู่กระท่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองตัว
หนักเจ็บหนักแล้วขอตัวตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ช่วยพี่ได้อยู่ช่วยพี่ได้อยู่มันก็ช่วยเพื่อนอยู่เหมือนกัน อย่าช้าอย่าช้า
วิเสื้อขาววิ่งมานะ
ได้อยู่ได้อยู่ ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันขวา
เสื้อขาวเสื้อขาว สวย
โอ้
อ่า
แชมป์สิครับผม
แปดตัวเฮียแปดตัว เอ้ย เราเก็บหมดเลยนะตี้นั่นน่ะทั้งตี้เลย
คูณสามอ่ะพี่สุดยอด
โอเคผมไปละ
โอเคอะ
หยอก